ประสบการณ์เมาแอลกอฮอล์ครั้งแรกในชีวิต คือเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันที่มีการจัดงานแต่งงานของลูกพี่ลูกน้องผมคนหนึ่ง ในช่วงเที่ยงของวันนั้นก็มีการกินเลี้ยงกันนะครับ ไวน์แดงเป็นที่นิยมมากกว่าในงานแต่งงานส่วนใหญ่ แต่ในงานแต่งงานเมื่อวันที่ 18 มกราที่ผ่านมามีทั้งไวน์แดงและไวน์ขาว ซึ่งพนักงานก็บอกว่าไวน์แดงจะแรงกว่าไวน์ขาว เนื่องจากผมยังไม่รู้เรื่องไวน์ดีพอนะ ผมจึงดื่มไวน์ผิดวิธี คือการดื่มไวน์ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องค่อยๆจิบไปพร้อมกับอาหารที่จัดให้กินเลี้ยงในช่วงเที่ยงของวันนั้น แต่ผมก็ดื่มผิดวิธีนะ เพราะผมค่อยๆจิบจนหมดแก้วตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปกิน ทำให้ผมมีอาการเมาเล็กน้อยขณะอยู่ในงานกินเลี้ยงนะครับ มีอาการเมาเล็กน้อยตอนที่เดินไปหยิบอาหารแล้วมานั่งกินบนโต๊ะ แต่ก็ทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุข อยู่นิ่งได้มากขึ้น และรู้สึกดื่มด่ำกับบรรยากาศงานแต่งงานได้มากขึ้น ผมจึงจะตัดสินใจดื่มไวน์เป็นแก้วที่2นะ โดยแก้วที่2นี้ผมจะค่อยๆจิบไปพร้อมกับอาหารในงานกินเลี้ยงนะ ในระหว่างนี้นะครับ มีลูกพี่ลูกน้องคนอื่นๆอีก2คน คนหนึ่งเข้ามาทักผมว่าเมาหน้าแดงลองไปดูกระจกดูสิ อีกคนนึงก็ทักมาว่าเมาไปดื่มอะไรมา แต่ด้วยความที่ตอนนั้นผมเมาอยู่ผมก็เลยไม่ได้ตอบอะไรไป ช่วงที่ผมค่อยๆจิบไวน์แดงแก้วที่2พร้อมกับอาหารในงานกินเลี้ยงนั้น ผมก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้น อยู่นิ่งมากขึ้น และมีสมาธิในการทำควิซในคาฮูทที่เกี่ยวข้องกับคู่บ่าวสาวคู่รักคู่นี้ในงานแต่งงานมากขึ้น สรุปก็คือไวน์แดงทำให้ผมรู้สึกฟินกับงานแต่งงานครั้งนี้มากขึ้นเยอะ พอไวน์แก้วที่2หมดสักพักหนึ่งผมก็เดินไปหยิบไวน์แก้วที่3มาค่อยๆจิบนะ แก้วที่3ก็ผมก็ดื่มคล้ายๆกับแก้วที่2นั่นแหละ ก็คือค่อยๆจิบ แต่อาหารเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ผมอาจจะดูเหมือนกับว่าดื่มไวน์เยอะเกินไปดื่มถึง3แก้วนะ แต่ด้วยความที่ผมจะดื่มไวน์เฉพาะในงานแต่ง และในงานแต่งเนี่ยนานๆจะจัดทีหนึ่งนะ ผมก็เลยจัดเยอะหน่อย พองานแต่งงานสิ้นสุดลงนะครับ ผมดื่มไวน์แดงไป3แก้ว ทำให้อาการตอนงานนี้สิ้นสุดลงเนี่ย ผมมีอาการหน้าแดง ตาหวาน ตาเยิ้มนะ และมึนหัวเล็กน้อย แต่ก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้ตามปกติ คือการเมาไวน์เนี่ยจะเป็นการเมาแบบผู้ดีนะ ซึ่งต่างจากการเมาด้วยแอลกอฮอล์ประเภทอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เสียท่าหนักหรือว่าเก็บทรงไม่อยู่ ยังโชคดีที่ผมไม่แพ้แอลกอฮอล์นะครับ สำหรับคนที่แพ้แอลกอฮอล์จะมีอาการเป็นผื่นแดงตามบริเวณใบหน้าหรือลำตัวนะ ซึ่งสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้แล้วเนี่ยห้ามดื่มต่อโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นอันตรายถึงชีวิต สรุปนะครับ อาการเมาแอลกอฮอล์ครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ยก็คือมึนหัวเล็กน้อยนะ ใจเต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดดีขึ้น และนั่งนิ่งได้นานขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำคัญที่สุดนะผมบอกไว้เลยนะว่าผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปดื่มไวน์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มแอลหรือใช้สารเสพติดประเภทอื่นๆนะครับผมแค่มารีวิวอาการของตัวผมเองเท่านั้นนะครับ